สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์วันที่ 25-31 กรกฎาคมนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนั่นเองเนาะก่อนอื่นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ LINE @131pprpl นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญนะคะ ก็ จะมีให้เลือก 2 แบบนะ แบบคอคุย 30 นาที แล้วก็แบบอัดคลิปตอบให้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั่วไปการงานการเงินความรักความสัมพันธ์จะเปิดให้อย่างละ 10 ใบนะคะ แล้วก็ตอบคำถามคุณกี่คำถามก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดแต่ว่าขอให้ถามในคราวเดียวนะคะ โอเค ขอดูเรื่องราวทั่วไปชาววันอังคารนะคะ 3 ใบนะคะ ได้ไพ่10 ไม้นะคะ ได้ไพ่ The Hermit แล้วก็ได้ไพ่2เหรียญนะคะ มองว่าส่วนใหญ่จะโฟกัสเรื่องของการงานและการเงินนะสัปดาห์นี้นะคะ งานหนักมากๆเลย แล้วก็อาจจะมีการหาความรู้เพิ่มเติมในศาสตร์ต่างๆที่สนใจ บางคนมองถึงเรื่องการศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกต่อนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินจะมีการบริหารจัดการเงิน manage เงินที่ค่อนข้าง หมุนเงินนะคะเนาะเดือนชนเดือนนะคะ ขอดูการเงินการเงินชาววันอังคารนะคะ สัปดาห์นี้ได้รับความยุติธรรมค่ะ อะไรที่ทะเลาะกับใครมาเนิ่นนานนะคะ ก็จะได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ แต่ประเด็นคือตัวคุณเหมือนจะมีความเสียใจเสียดายเรื่องราวในอดีตบางอย่างนะคะ มีใครบางคนยื่นโอกาสในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ พิจารณาเรารับไว้ได้นะจ๊ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ชาววันอังคารนะคะ ได้ไพ่6ถ้วย7ถ้วยแล้วก็8ถ้วยนะคะ เรียงต่อกันเลย6 7 8นะ มองว่าน่าจะ มีคนที่เขาเรียกว่า รักต่างวัยอยู่ในนี้หรือว่ามารับชมรับฟังนะคะ แต่ว่าไม่ตัวคุณก็เขานะ ดูค่อนข้างมีตัวเลือกทางเลือก หรือดูเจ้าชู้ก็ได้นะ แล้วมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยทนไม่ไหวหรือคิดอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะขอดูหน่อยค่ะไพ่สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี่เห็นไหมคะ เป็นความภูมิใจนะ ในตัวเองหรือในอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าจะแบบ แอบมองหาคนอื่นด้วยนะเนี่ยไพ่เมื่อกี้นะคะ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนที่อายุเยอะกว่านะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ เนี่ยมันเหมือนแบบความรักมันค่อนข้างเป็นรักสามเศร้าหรือมีการนอกใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ระวังด้วยนะ แล้วก็พระพิฆเนศอยากจะอวยพรให้ชาววันอังคารคือ guidance นะคะ ก็คือการแนะแนวแนะนำนั่นเองท่านอาจจะส่งคนมาช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมรักตัวเองเยอะๆและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณสวัสดีค่ะ